สวัสดีชาวแก๊งนอนดึกอะด้วยวู้วันนี้ก็อยู่กันในเกมอะไรไม่รู้อยู่บนเน็ตน่าสนใจไปเล่นกันเลยวู้ว้าว อันนี้คือตัวเราเหรอเนี่ยโอ้โหเพลงอย่างมันเลยฮะคลิกขวาโอ้คลิกขวาเพื่อ dash โอเคหรือไม่ก็ shift เพื่อเดินฮะโอ้มีเลือดมี stamina แล้วคลิกซ้ายเพื่อยิงมี dash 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 ว้าวไปเว้ยย่าชมรมคนนอนดึกว่าไงวายเล่นยาเฮเกมเหี้ยอะไรเนี่ยตัว R เพื่อ reload กระสุนโอ้ไปฮะกด F โอ้ ยซอมบี้เหรอกด F ฮะพลังปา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 โอ้โหว้าวเกมดีคุณภาพดีกด up skill ด้วยฮะหนึ่งสองสามเอาหนึ่งดีกว่าไปครับโอ้โหเอาว่ะว่ะยิงไปเลยเก็บตังค์ครับเก็บตังค์ครับน้องยาฮูเชี่ยโคตรเท่เลยอะมาครับโอ้โหซอมบี้เหรอครับปาปาปาปังสวยครับโอ้โหเกมเพลินๆเลยนะอ้าวแล้วก็โอ้โหนี่ tutorial ฮะตั้งชื่อว่าเอ่อหำหำใหญ่ไปชาวนอนดึกไปเด้มีภาษาไทยบ้าน้องไม่มีเหรอโอ้โหเอาว่ะเกมนี้น่าสนใจครับไปเว้ยพวกเราว้าวโอ้ยโอ้ยไอ้นี่ซอมบี้เหรออุ้ยซอมบี้น่ากลัวน่าเกลียดน่ากลัวมากนี่เลยนี่เลยไอ้น้องมาดิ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 น้องอุ้ยอุ้ยมีคนอื่นด้วยเหรอเชี่ยมี player อื่นด้วยครับทุกคนอย่าประมาทนะครับเนี่ยมี player อื่นด้วยเพ player อื่นนะว้ายเดี๋ยวหลบครับนี่ไงนี่ไงแตกหนึ่งแตกสองนี่ไงแตกหนึ่งแตกสองน้อง up มาเลยครับ up สมองโอ้ยโอ้ยโอ้ยว้ายหลบโอ้โหฮัทเจียวมาเด้มาเด้โอ้โหแตกหนึ่งแตกหนึ่งครับน้องโอ้โหจะตายอ๋อเอาละโอเคก็ขอสมควรแก่เวลาแล้วชาวนอนดึกก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเล่นวันนี้จิตแจ่มใสนะฮะอย่าลืมดูแลตัวเองกันดีๆด้วยเอาไว้เจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้ขอตัวไปก่อนไปเออ